เอาแปดผมไม่เคย โทรหากันเคยโทรบ่อยมาก
โอ
คืออะไรไม่รู้
ไม่รู้ หรือเปล่า
เต่าเอาไปสอง ชอบ การ์ตูนหนึ่งเลย ลายมีลายเหรอ เอาไป สี่ ไม่รู้ว่าเป็น
เอ
เซเว่นเซเว่น อืม
เอาจุดไอ้นี่ไว้สักที่เมื่อไรเนาะ
เล่นเล่นหนึ่งเกม
เดี๋ยวอ่านเนาะ
โอเคใช่ไหม
ตรงนี้ห้องเลยไหม
ใช่
เดี๋ยวมารีต่อให้มันแล้วเอง
โอ้
ไอ้
แต่ว่าห้ามเล่นนาน
เหนื่อยแค่ไหนก็พักเลย
หืม
เดี๋ยวที่เหลือมาต่อเอง
เคยเล่นไหม ต่อไป
พอที่โทรมาผมต้องบอกนะเพราะว่าเดี๋ยวเฮียไม่ไอ้เฮียไม่แล้วเลย
เป็นชื่อ
เดี๋ยวมันแขวนไว้เดี๋ยวเราเข้าเช้าเราก็บ่มีเวลา
อุ้ยสวย
ไปสี่ เป็นสาม แบบเป็นเค้กห่อนะแต่ว่ามันไม่ได้กินเลย
ไม่มันเป็นเค้กห่อแบบว่า
สามารถกินได้
เออได้ ไม่สวย
ช็อกโกแลตสำหรับคนชอบกิน
ขี้
ที่ หยิบเลย สอง หนึ่งเลย มันซ้ำ ต่อไปเป็นเดี๋ยวลบให้
ไม่มีคิกกี้
แม่ซอยบ่
บอก
อืม
ถือว่าอยู่ของ
เอาไปเก้า
เดี๋ยว เอามา
อันนี้ก็เป็นไป สี่ สาม เฮ้ยคิกกี้
แต่มันเละ
เออมันเละไงมันแบบกล่องมันตุ้มเลย มันฉีกมาเอามาให้เพื่อนแล้วแบบมันกระเด็นนะ ไปห้าง อ่าโอเค อันนี้ สอง อันนี้เอาไปห้า เฮ้ยหมา เอาไป แปดก่อน ผมอันด้วยอุ้ยอันนี้ก็เจ็ดก็ได้
ช็อกโกแลตล้วนๆ
อันนี้ก็สิบไม่ชอบ เฮ้ย ต่อไป
เราที่เลือกอาหาร
เอา
อาหารที่ชอบ
ซูชิ
ซูชิ
ที่ชอบ
แต่ทำไมตอนตื่นทำไมเห็นกินอยู่แบบซูชิแบบอื่นที่ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พิซซ่า ฮอทดอก แฮมเบอร์เกอร์ จำชื่อไม่ได้ แต่ไก่เผ็ดนิดนึง แฮมเบอร์เกอร์แบบเละๆ
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟราย ฮอทดอก
ใบตังมีคนทักว่าสวัสดีสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆเออพี่ไอติมล่ะสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ เย้
นักเก็ตกับ
จักว่าเล่นหยังกันบุพี่น้อง
สี่สามชอบ
ก็ได้ให้เลือกสีเดียว
แปด เจ็ด
คุณน้าเขาถามว่า
สี่
น้องๆชื่ออะไรกันคะคนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ได้ตังค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
ไอติมค่ะ
เออ
อันนี้แฮมเบอร์เกอร์
ขอกินไอติมหน่อยได้ไหม
แฮมเบอร์เกอร์เละค่ะ
ไม่ได้เลย
อีกออก ไปไม่ถูก
แล้วอายุเท่าไหร่คะ ใบตังอายุเท่าไหร่คะ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง
ต่อไป
ตอนนี้หนู6 ขวบค่ะ
ไปตามจะเล่นอันนี้แบบเลือกสีผม
คนนี้6 ขวบคนนี้10 ขวบค่ะ
อันนี้เลือกสีที่ชอบ
ป้าป้านานา
อันนี้เลือกแบบเป็นแบบพวกสัตว์อะไรนะ ลองมา
ไอคนตัวเล็กนี้เลิกงานกลับมาด้วยค่ะ
สีสีไหนชอบที่สุด
เขามาเล่นกับพี่ พรุ่งนี้พี่ต้องกลับขอนแก่นแล้ว
ไม่ชอบมากเลย
ไม่ชอบสีฟ้า
สีเขียว เออ สีส้ม ส้มปิ๊ดเลย
มันคืออะไร
เลือกทรงผม
ไหนพี่แมวดูสิ
เลือกทรง
ทรงผมเหรอ อืม
สีม่วง
ม่วง ชอบ
อันหนึ่งชอบสุดอัน10ไม่ชอบ
ชุดแล้วก็หมอนสีดำ แล้วก็
สีขาวสีชมพู
สวย
ที่เล่นอยู่มันเป็นเกมอะไรในตอตอเหรอ อ๋อ ใช่ค่ะป้าป้านะนะ
ไม่เลือกอะไรเลือก
เนาะ
ชมพู สีอะไรนะสีทองนะ
เออสีทอง
สีดำ
สีดำ
ธรรมชาติ อัน สีเขียว
เดี๋ยว
เขียวเข้ม
สอง เฮ้ยสีฟ้า
สีฟ้า
อืม แต่สีฟ้าก็สี
อะไร สีม่วง ได้ ไป คนแก่
คุณยายไง
สีฟ้า
ให้พี่แมวไง พี่แมวตอบ
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นแม่ไม่เล่นหนูเล่นเลย
ตา จุด สีดำธรรมชาติ แสง
โอ้เหมือนเมียฝรั่งเลยอ่ะ
สีน้ำเงิน สวย ทองไม่ชอบ
ถ้าแบบเราใส่ชุดสีแบบ รวม
ชอบ
มันได้จะเก็บแบบสีทอง
ชมพูสวย สีเขียว ไม่ชอบ สีเหลือง เป็นอะไรที่เลือก เอาอันนี้
อืม อะไรอ่ะ คืออะไร
มัน แบบเราจะเลี้ยงหมาแบบไหนเราจะให้ของเล่น เลือกอันนี้ ที่นอน
จริง
อันนี้ ขออันนี้ ของเล่น อันนี้ ถาดอาหาร อันนี้
ขอบคุณนะคะที่กดไลค์
บ้านอันนี้ เสร็จแล้วจะแบบ
ใช่
หมาแบบไหน
เออ ที่นอนเหรอ
จะเลือกนอน
ไม่รู้ว่า อันนี้ดีกว่า
ปลอกคอ
อืม
ของเล่น
อืม
ถาดอาหาร บ้าน เสร็จแล้ว
สวย
ใบตังเลือกอัน
อืม
ฟันที่ชอบ
ฟัน
นะ
ตรงนี้สะอาดอ่ะ
ขา
นี่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือน ฟันขึ้น
อะไรฟันหลอเหรอ
ไม่มันเป็นแบบฟันขึ้น
นึกว่าแช่วดำ รู้จักแช่วไหมพี่ตังรู้จักแช่วไหม แล้วฟันรู้จักไหม
ฟันหลอ
ดู
อืม
รีบเลือก
สอง เก้า ฟันหัก เจ็บกัน
มีคนป้าป้านะนะดูหนูตั้ง17ท่านเลยนะ
สี่ สองได้อยู่ ไม่เอาหนูไม่เอาละ
ไม่หนูก็เล่นไปเลยแม่แมวก็ถ่ายที่หนูเล่นโทรศัพท์นะ
ได้หนึ่ง มาค่ะพี่ หก
อุ้ยเชี่ยวแมง
ห้า
เขียวหมาก
นี่ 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 ไปดีดีดี เหี้ย
โว้ยมีมารยาทปิดปากความระยะพ้นหัว
เลือกแมวดิ
นี่
อุ้ยน่ารักที่สาม แมวอาบน้ำเพิ่งเสร็จ เจ็ด
เฮ้ยเห็นหูหนู
แมวรวย หนึ่งเลย แมวแลบลิ้น
ค่ะ เหมือนไอ้หลงไง
ไอ้หลงไหนอ๋อ
เหมือนไอ้หลงมาก
<laughs>
ตัวเนี้ย
อุ้ยน่ารัก เก็บผมด้วย หัวล้าน
เหมือนลิงเลย
ใช่ ก้มหน้า
เหมือนซ้
แมวแต่งหน้า ชอบเปิดตา
สงสัยแม่ต่ายไปเหมา
มา
ทั้ง8 ริ้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่แม่ต่ายจะให้นอนนี่หรือเปล่าเนี่ยใบตัง
ไม่รู้ ใช่
ถ้ามาที่นี่มีเสื้อผ้าใส่
อ้าว
แมวรวย
ใส่เสื้อพ่อติงเหรอ
แมวสายเปย์
ไอติง ไอติง ทำทายถามมันว่าสินอนอยู่นี่บ่
นอนนี่ไหม ทำไม ทำไมไม่นอน
เนี่ยป่านนี้แม่ต่ายยังมาไม่ถึงเลย
นอนไหม นอนนะนะนอน
ไม่นอนจะเลือกแมวอยู่
นอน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  นอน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 
แลบลิ้นก่อนไป
นอนนะนอนนะนอน
เนี่ย แมวหนูเข้าไปสิ น่ารัก แมวหนูไปเลย แมวของ
รู้ วัยรุ่นอะ
เอาบ๊ายบายยกมือสวัสดีก่อนเร็วพี่แมวจะลงไลฟ์แล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วย
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ